อือหือ อือหือแหวะ
อืม พี่ฟิล์มกลัวอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ได้ยังเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ โอ้ย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ทำไมวันนี้อากาศร้อนจังเลยเนี่ยโอ้ยเหงื่อไหลเต็มไปหมดเลยนี่ขนาดนั่งอยู่ในบ้านนะเนี่ย รู้สึกอยากกินอะไรเย็นๆน่ะ กินอะไรดีนะ เฮ้ยคิดออกแล้วงั้นเรากินไอติมหลอดละกันงั้นเราชวนพี่ฟิล์มไปทำด้วยดีกว่าพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม ขอดูฟังก่อนดูฟังก่อน
อ๋อว่า
ช่วงเนี้ยอากาศร้อนเนาะพี่ฟิล์มว่าไหม
โอ้ยร้อนดีโฟกัสนี่ขนาดเปิดแอร์เนี่ย
นั่นสิโฟกัสจะชวนพี่ฟิล์มอะไปทำไอติมหลอดอะไปกินด้วยกันไหม
อืม เฮ้ยไอติมหลอดอะโฟกัส
ใช่แล้ว
ฟิล์มอยากกินนะแต่ว่าฟิล์มขี้เกียจอะ งั้นถ้าเกิดกัสทำเสร็จอะแกเรียกฟิล์มแล้วกันนะเดี๋ยวฟิล์มเนี่ยไปช่วยกิน
โอ๊ยอะไรอะพี่ฟิล์มไม่ทำอย่างเงี้ย
เห็นปะ อ้าวขี้เกียจอะอันเอาเป็นว่าการทำเสร็จเรียกฟิล์มเดี๋ยวฟิล์มไปช่วยกินให้หมดเลย
อ่าก็ได้ก็ได้อะอยากอยากกินรสอะไรอะ
น้ำแดง
แดง
เออแล้วก็เอารถไปอะแต่
สบายโอเคได้ได้ได้
เออ เออ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปทำให้
อุ้ยน้องเรานี่ใจดีแล้วก็สวยที่สุดเลยอ่ะ
แน่นอนไอ้เขินแล้วเนี่ยเขินแล้วเนี่ย
ไม่ทำให้ด้วยละกันแหละชมอย่างนั้นแหละ
อะไรนะ
เราไอ้สวยมากเลยไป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  เราหลอกชมอย่างนั้นแหละเพราะว่าเราขี้เกียจไปทำให้น้องไปทำให้เราดีกว่า ได้ดู YouTube ต่อดีกว่า
นี่ไงเราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วที่จะทำไอติมหลอดในวันนี้ นี่มีน้ำหลากสีแล้วก็นี่เลยมีนมด้วยนะ เดี๋ยวเริ่มทำเลยดีกว่า อะไรของพี่ฟิล์มก็ไม่รู้เนี่ยอยากกินแต่ไม่มาทำเอง ทำเองก็ได้นี่กันเอาอันนี้ก่อนละกัน โอเค แล้วก็เสียบไม้เลยและต่อไปก็เอาสีอื่นมันดีกว่านี่สีนี้เอาอันไหนดีเอานี้แล้วกัน โอเค ได้แล้วแล้วก็นี่อ่ะใส่ต้องใส่ก่อนแล้วค่อยเสียบไม้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เหลือแค่เขย่าเขย่าเลยแล้วกันนะ นี่เขย่าไปเรื่อยไอติมเราแข็งเลย นี่ไงได้ที่แล้วไอติมหลอดของเราน่ากินมากเลยงั้นขอลองกินสักไม้ก่อนละกันสีไหนดีนะ เอาอันอันนี้ละกัน นี่ นี่ไงได้แล้วไหนลองชิมสิ หืมอร่อยอ่ะเหมือนไอติมหลอดนมเปรี้ยวเลยอ่ะ หืม เย็นชื่นใจ อือหือหมดแล้วอร่อยมากๆเลยอ่ะ
โอเค เฮ้ย ว่าแต่นี่โฟกัสก็ออกไปข้างนอกนานแล้วเนี่ยทำไอติมเสร็จหรือยังอ่ะ อืมถ้าเกิดทำไอติมเสร็จแล้วไม่ชวนเรานะเราโกรธมากเลยแต่ว่านะเราไปดูดีกว่า เสร็จหรือยังเนี่ย โอ้ยโฟกัส
เอาพี่ฟิล์ม
โอ้โห ทำเสร็จแล้วทำไมไม่ชวนกันเนี่ยฮะ โอ้โห
ก็ลองชิมไง
ลองกินอยู่เนี่ยโอ้โหชิมอะไรตั้งไปตั้งหลายอันแล้วเนี่ยมาเลยมาให้ฟิล์มช่วยกินซะดีๆนี่
โอ้โหออมโลกเลยเหรอ
จึ้มหมุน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 นี่ไง อืม โอ้ย เย็นชื่นใจ อืมไหนดูสิ แล้วอะไรอีกเนี่ย
ไปกินทีละไม้สิ
อ๋อ มีหลายไม้เลยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ของฟิล์ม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 ฟิล์มหมดเลยนะอันเนี้ย
ไม่ได้
อ๋อ
เฮ้ยพี่ฟิล์มอะไรเนี่ยงั้น พี่ฟิล์มครึ่งนี้
หืม
โอเคครึ่งนี้
หมายถึงว่าของฟิล์มเครื่องนี้
เออ
เครื่องนี้
เออ
โอ้ของกันเยอะกว่าเห็นเห็นนะ
ทำไมอ่ะ
นี่ต้องงี้นี่โฟกัสสองไม้นี้อันนี้ฟิล์มหมดเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะเอาพี่ฟิล์มอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
เอาเอาอันนี้ว่า
เด็ดมาก อืม อันนี้ของฟิล์ม
ของโฟกัส
เฮ้ยมันเหลืออันท้ายแล้วนี่แป๊บซี่ไม่ได้กินเลย
มันคือองุ่น
ไหนเอาองุ่นก็ของฟิล์มไงมันเหลือไม้ท้ายเหมือนกันขอสองไม้นี้ได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยขออันนี้
ยา
โอ้ย โอ้โหโฟกัสแรงเยอะจริงนี้เนี่ยขอกินนิดหน่อยก็ไม่ได้
เอาแบบนี้ไหมโฟกัสทำไมโฟกัสหยิบก่อนละ
ขอขอได้ไหมเอ้าโอ้โหรูบิกฟิล์มตกลงไปในถังขยะซะแล้วเนี่ยโอ้โหเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยอ่ะแต่มันตกลงไปในถังขยะอี
อะไรเนี่ยมองหน้าโฟกัสทำไม
โอ้ย เราเป็นคนสะอาดมากเลยอ่ะเข้าวัดทุกวันเลยเสื้อก็ขาวในวันเนี้ยแล้วต้องรู้ในถังขยะมันมี
โอ๊ย
สิ่งสกปรกมากมาย
ล้วงกินแหละไม่เป็นไรหรอกไม่มีล้วงไปเถอะ
แย่
อะไรเนี่ยอยู่ดีๆรักสะอาดขึ้นมาปกติก็ไม่อาบน้ำอยู่
ทำใจไม่ได้ เฮ้ยอุ้ยแรงมากนะ
อะไร
เฮ้ย ขอไม่มองแล้วกันนะ อีแหวะ อือหือ อือหือ อือหือแหวะ
อืม พี่ฟิล์มกลัวอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ได้ยังเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยโอ้ย
พี่ฟิล์มอะไรอ่ะ
ไม้ไม้ตีมัน
เฮ้ย
แทงเข้าไปโอ้ย
เฮ้ยพี่พีช่วยด้วย
โอ้ย โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยดูดิ
พี่พี ช่วยด้วยโอ๊
อ๋อ
ย
โอ้ย
อุ้ยฟิล์ม
อุ้ยฟิล์ม
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ๊ยอุ้ยแล้วไม้แทงมือได้ไงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นั่นดิ
ก็เมื่อกี้ผมจะเก็บรูบิกในถังขยะครับแล้วมันมีไม้แหลมอยู่อะ
โอ้
เฮ้ย
ที่อ๋อ
อย่างนี้เราก็ต้องถอดไม้ออกมาก่อนนะสิ
ดูไม้สิ ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเราถอดไม้ออกอ่ะเดี๋ยวเลือดมันจะไหลนะ
เราจะทำไงดีเนี่ยพี่ว่าเราน่าจะต้องไปหาหมอนะ
เฮ้ย อ๋อ
นั่นดิ
โอ้ยเจ็บ
โฟกัสไม่น่าทิ้งไม้เข้าไปในนั้นเลยอะ
โอ้ยไม่ใช่โฟกัสหรอกฟิงก็ทิ้งไงฟิงก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรไงเนี่ย เจ็บ
อุ้ยจริงๆแล้วว่าเราจะต้องเอาไม้อะใส่ในขวดไว้นะแล้วค่อยทิ้ง โฟกัสไม่รู้จริงๆโฟกัสก็กินใส่โฟกัสก็ทิ้ง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส
เรารีบพาฟิล์มไปหาหมอก่อนดีไหม
ลงไปเลย นั่นสิ
ไปไป
ไปไปไปเร็วไปไป
เออ มาแล้วเออ
โฟกัสอุ้มพี่ฟิล์มเร็ว
ไปหาหมอเร็วเร็ว
อ๋อ อ๋อเพื่อนๆครับเวลาเพื่อนๆทิ้งไม้แหลมเนี่ยทิ้งของอันตรายเนี่ยคุณทิ้งให้ถูกต้องนะครับผมไม่งั้นเนี่ยคนที่เก็บขยะเนี่ยหรือว่าอย่างผมเนี่ยคนที่ไม่รู้อย่างผมเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ได้นะครับผม
ใช่ค่ะต้องระวังกันด้วยนะคะทุกคน
เจ็บมาก
เราอะเราไม่ไปหาหมอกันดีกว่าพี่พี่ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไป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 
ไปเร็ว
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน